นี่อัปเดตของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เวลาก็แปดนาฬิกาสามสองนะครับผมนะวันนี้ผมไม่ได้มาทำงานออกนอกสถานที่เป็นงานแก้แก้บูมนะครับผมอ่าวันนี้ลูกค้าก็ให้ผมมาทำการนะครับแก้แก้ไขบูมเป็นบูมรถตักนะครับผมเป็นงานตักเป็นงานอ่า ของงานการเกษตรนะครับผมในโกดังใหญ่นะครับผม วันนี้ผมจะมาการเลาะเลาะเหล็กเลาะเหล็กทั้งหมดเลยก็คือในการใช้แก๊สนะครับผมใช้แก๊สเลาะแล้วก็ขยายบูมใหม่ให้กว้างให้ใหญ่นะครับผมนะ ขั้นตอนก็คือเราก็เอากระลุเอา ตัดแก๊สก่อนนะครับผม ค่อยๆเลาะไปเรื่อยนะครับเลาะให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับ การตัดแก๊สก็ตัดง่ายๆนะครับรอปรับ แก๊ส ลมกับแก๊สให้เท่าๆกันนะครับโดยการ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็ค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเหล็กเก่านะครับค่อยๆเลาะไป หลักสำคัญเลยระวังอันตรายจากสะเก็ดของแก๊สนะครับผม วันนี้จะให้ดูการตัดแบบที่ไม่มี safety กับ safety นะครับผม นะฮะ การที่เราที่มี safety เนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเราไม่รับอันตรายจากสะเก็ดเปลวไฟนะครับ จะเห็นได้ว่าสะเก็ดไฟมันจะค่อนข้างที่จะมากนะครับเนาะ นะครับมันเป็นอันตรายต่อดวงตานะครับนะ นะครับผมหลังจากนี้เราจะใช้ระบบการแบบ safety นะครับ นี่คือ safety นะครับ คุณจะเก่งแค่ไหนหรือช่างมีประสบการณ์มากแค่ไหนนะครับผมผู้ช่วยสำคัญเลยก็คือถ้าเราไม่มี safety นะครับ งานฝีมือของท่านนะครับ ถึงจะ เก่งขนาดไหน นะครับ งานของท่านก็ไปไม่รอดนะครับ เมื่ออวัยวะของท่านได้ชำรุดหรือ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 สูญเสีย นะครับ สมรรถภาพของร่างกายไปแล้วก็จะสูญเสียเลย ไม่สามารถที่จะต่ออาชีพได้ นี่ก็คือ safety ตัวหนึ่งนะครับ จะมีหน้ากากทึบกับหน้ากากดำนะครับ ตัวนี้จะช่วยป้องกันสะเก็ดเปลวไฟจากแก๊สไม่ทำร้ายดวงตาเรานะครับ ผมก็ใส่มันซะนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าการตัดแก๊สแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้แน่ชัดว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับผม ปัจจัยหลักของสำคัญของของของช่างที่ดีนะครับ ต้องมี safety เป็นหลักนะครับผมนะครับดวงตาเราต้องใช้งานอีกยาวนานนะครับผมแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำได้เราเก่งนะครับผมผมคิดว่าทางช่างทุกท่านคิดผิดนะครับผม จะให้ท่านเก่งฝีมือนะครับทางด้านสายงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านไม่ safety นะครับ แล้วร่างกายของท่านไว้นะครับผมให้เก่งแค่ไหนฝีมือดีขนาดไหนนะครับผม งานของท่านก็ไปได้ไม่ไกลนะครับผมเนาะนะครับจึงเรียนให้เพื่อนๆช่างทุกท่านนะครับพยายาม safety นะครับหลักการทำงานของเขาไว้นะครับผมนะเพื่อต่ออาชีพการงานของท่านให้ยาวแล้วก็ได้ มีลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับผมก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปเลยแค่นี้นะครับผม